พาไปดูพ่อกับลูกตกปลาค่ะ แหฝรั่งค่ะ เพิ่งซื้อมายังไม่รู้เลยว่าต้องหว่านยังไง ลูกชาย fishing เดี๋ยวจะย้าย spot แล้วค่ะ มันไม่มีปลาเลย ฝรั่งหว่านแหแม่บ้านหว่านไปหนหนึ่งไม่กลางเลยเหมือนโยนเหมือนโยนหินลงน้ำตุ้มเลย หนึ่งสองสาม Not open นะเลย Yeah, distance is good, <laughs> but the result is not good. หนาวค่ะ แต่แดดอุ่นดี ดูน้ำลงค่ะ ครั้งก่อนมาน้ำอยู่ตรงนู้นนู่นค่ะ แต่วันนี้น้ำลงเยอะเลย มีคนแต่งงานด้วยค่ะ มีงานแต่งสองกลุ่ม One, two, three, go! <laughs> Yeah, not bad. Yeah. It would be a lot better if you catch some fish. ไม่มีปลาสักตัว Catch any? แม่บ้าน
Got some shells.
แม่บ้านโยนไปได้ปลาปลากระเป้าตัวหนึ่งค่ะ
Got some weed.
เดี๋ยวจะย้าย spot ไปที่เดิมแล้วค่ะตะกี้ขับรถผ่านมามันคนเต็มค่ะ แถวนั้นคนเยอะก็เลยมาฝั่งนี้กัน ชักสนุก ว้าเหมือนโยนหินลงน้ำเลยไม่กลางเลย หว่านแหไม่กลางเลย แหฝรั่งค่ะ ซื้อมาจากเน็ต ซื้อมาประมาณ ห้าสิบเหรียญ Be careful, gonna get your dad's hand. Oh, that's good shot. Any? มันเรายังหว่านไม่เป็นค่ะ มันไม่กลาง มีเจ้านู้นฝั่งนู้นนะคะทางนู้นนะเขาก็มีอันหนึ่งเขาก็โยน โยนเล่นไปงั้นนะคะ เย้ Fun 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 go. Oh, not bad, darling. You should wear cap cap
Cover the
Your head. I don't want the sun burn you. Gonna turn to be pinky pink.
That's right.
Good. Oh, darling, it
See the app where you click on someone.
it follow subject, you know. Yeah.
If you click the subject, if you tap at the screen on the subject, it'll follow them.
Oh, okay. Okay.
If you download the app.
Yeah. กำลังเล่นเอ่อ stabilizer ตัวใหม่ค่ะ Catch any? โอ้ยทำไมเขาไปหว่านแหเขาโยนไปทีเดียวเขาได้มาเป็นร้อยตัวเลย เราตัวเดียวก็ไม่ได้ เล่นโคลนสนุกว่ะ <laughs> ดูเล่นโคลน Any luck, darling? Any luck? <laughs> ลูก ลูกชายบอก no ดูพ่อบ้านนะชักสนุก ชักสนุก Yay! It's a bit oval, darling. We need circle, circle.
Yeah.
ฝรั่ง หว่านแห
Messy too, right?
Yeah. That's why we can't dress well when we want to throw the net. <laughs> มันไม่มีปลาแล้วทีนี้ I think should we move to the bridge? อันนี้อุ้ยอันนี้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 
I think that's uh.
อุ้ย darling, I want it. Ooh, darling ดูนี่ดูนี่พ่อบ้านได้อะไรคะอ่ะตึงตึงตึง darling, darling, get some more. Darling, still alive?
Yeah, absolutely.
Like, come on, darling, get some more. uh, are you sure?
Yeah, absolutely.
No, I think sand.
No.
อุ้ย <laughs> โอเค
The knife in the thing, you can check that.
come on, more, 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 more. ได้หอยแครงตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ หอยแครงหอยคางบ้านเราเรียกหอยคางเนาะดูนี่ดูนี่เดี๋ยวแม่บ้านให้ดูเอากล้องปรับกล้องลงก่อนค่ะอ๋อไม่ใช่ผิดทาง นี่ดูซึ่งก่อนตัวเบ้อเร่อเลยเอาเอาเอาวาน
Yeah. Have you taken as well?
โอ้ that's good throw, darling. หว่านแหได้หอยแครงโอ้ no, it's not open, darling. <laughs>
Didn't open the door.
No. โอ้ไม่น่าเชื่อว่ามันตายหรือยังนี่ เดี๋ยวไปเอามีดลูกชายปวดปวดหัวจะไม่สบายซะเนาะเอามีดไปแงะดูหอยกันค่ะ <laughs> You think it's still alive?
No, can I open it?
ไม่แน่ใจอ่ะ
Mud? Is it mud?
<laughs> Oh my god.
Mud.
โดนต้มซะแล้ว
Mud.
<laughs> นึกว่าได้หอยแครงหอยคาง มาพร้อมกับขี้โคลนฮะแม่นึกว่าแดดได้หอยตัวเบ้อเร่อเลยดูพอแม่เอามีดมาแงะออกดูนี่ <laughs> ฟิล์มมุกโอ้ยไม่ฟันแล้วใช่ไหมคนทำไม่เป็นนะคะทำยังไงมันก็ไม่เป็นอ่ะมันต้องใช้เวลาฝึกหัดก่อน Darling, your face looks so pink. Want to have a break? Go throw under the bridge.
Any luck film? ถอยค่ะ เดี๋ยวพ่อบ้านจะน้ำมาสนุกก็สิ <laughs> ดูสีชมพูแล้ว ตอนนี้แดดสักประมาณสามโมงได้ค่ะ โอ้มันไม่มีหรอก darling ไป Let's go move. Can you wash it please? ไปแล้วค่ะ จะย้ายไปตรงสะพาน เดี๋ยวเจอกันที่สะพานนะคะ